สวัสดีครับพ่อพี่พี่น้องสุขุสุคนนะครับมื้อนี้กับพ่อกับไอ้นัท ในตอนเช้าๆบ่เช้าดอกสวยๆเกือบแปดโมงแล้วนะครับมื้อนี้ตื่นสวยนะฮะว่ามื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานนะครับ อ่า ได้ยินเสียงนกเขาขันบ่ครับพี่น้องขนาดสวยๆเด้อนี่ อ้าวไกลก็ได้ พ้อกันอยู่บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าแหละครับบ่มีอิหยังมากมายนะครับ กะ ผมก็บ่ฮู้ว่าสิถ่ายทอดยังไงพ่อแม่น้องเบิ่งก็เลยถ่ายทอดแบบชีวิตประจำวันของผมก็แล้วกันนะครับ ว่าผมเฮ็ด เออทั้งที่ซุมื้อประจำนะครับ อ่า มื้อนี้ออกมาหน้าสวยแน่นะครับ เพราะว่า บ่อั่น บ่ได้ไปเฮ็ดงานนะครับตื่นสวยหน่อยนะฮะ นี่ว่าก็ปล่อยจะปล่อยละ นะครับบรรยากาศคือเก่านะครับบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ผมจะเฝ้าเบียร์กันเด้อครับ ผม อยู่เป็นกำลังแรงใจให้กัน ไปโดนๆนะครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าแล้วครับ ผมเขียนจดหมายหน่อยไว้ใต้คลิปคือเก่าแล้วครับ ผมสิครับไป เยี่ยมครับไปยามกลับไปเที่ยวหาหมดสุขุสุคนนะครับ ซาแน่เร็วแน่เดี๋ยวบ่เปลี่ยนนะครับ พี่น้อง เอาพามาเบิ่งสมาชิกใหม่ด้วยครับ ผม อยาก ได้สมาชิกใหม่ด้วยครับผม <laughs> สิเป็นหยังเนาะบัดนี้ สมาชิกใหม่ นี่เด้พี่น้อง ไก่ครับผมไก่ เป็นตัวเห็นหยัง นี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับ ไก่พันธุ์ไข่นะครับนี่ นี่ นี่น้ำน้ำยามัน น้ำยาให้กิน ได้มา จักบ่ฮู้ว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่นะครับ นี่ แต่ผมอยากมันออกทางตัวผู้หลายกว่า <laughs> ตอนเหมือนตัวน้อยเขาเบิ่งบ่ออกนะครับ พี่น้อง เนี่ย กินหัวอาหารนะครับ นี่โอ้ มามือแรกวันสิบ่ยัง เหงาครับ ไก่เหงา บ่เป็นคนเหงาเด้ไก่เหงานะฮะ ได้มาสามสิบตัวครับ สามสิบตัวหมูตัวผู้ตัวแม่เนาะพี่น้องเนาะก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนั่นแหละ ตัวผู้ก็เอาตัวแม่ก็เอาคือเอาหั่นแหละเนาะ อืม ตัวแม่ก็ดีตัวผู้ก็ดีคือกันแหละ ได้มาสามสิบตัวโอ้ย สามสิบตัวนะครับ แต่ว่าตอนนี้ หายไปแล้วสอง <laughs> มาหอดมือแรกมือที่สองมา ตายสองครับผม มันก็คือว่าเนาะมันก็เมื่อยรถเมื่อยล่ามันก็เหงา อันนี้เริ่มสดชื่นขึ้นมาแล้วครับนี่เบิ่ง กินเนี่ยกินหยังได้ครับซื้อน้ำยามาให้กิน นะฮะ พี่น้องอาจจะเห็นบ่ชัดในเด้อครับ มันค่ามุงลวด มุงลวดกันยุงกันหนูก็หนูกันบ่ได้แต่ว่าก็กันได้ ในระดับหนึ่งแหละ นะครับ มีหนูความพี่น้องมีหนู กันบ่เฮ็ดจังซี่นี่ นี่เห็นบ่ โอ้ยนี่กัดขาดเข้าไปหมดอยู่นี่ นี่ หนูหนูนี่แหละอยู่ในอัน นี่แหละในคอกเฟี้ยงนี่แหละพี่น้อง อยู่ในนี่แหละเผลอๆมีหอนงูนะครับ <laughs> เออ มื้อนี้ได้มามื้อที่ วันมื้อที่สี่แล้ววะ วันที่สี่แล้ว เราก็กินเนี่ยดีอยู่พี่น้องแบบ แต่ภาวนาให้เป็นตัวแม่ ในใจก็อยากตัวแม่หมดทุกคนอัน ทุกตัวแล้วครับในใจแต่มันก็คงเป็นไปบ่ได้คนแล้วก็ดี <laughs> นะครับ อ่าสมาชิกใหม่ หลังจากปล่อยงัวแล้วก็สิมา เกี่ยไก่แล้วครับผม อ่าเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ อ่า ปล่อยบ่ได้ครับให้เลี้ยงในซุ้มแบบนี้แหละหมา หมากัด หมาขับไปกินครับหมาเจ้าของนี่นะว่าหมาผู้อื่นหรอก นะครับ พูนงัวก็ได้ เห็นว่าพี่น้องพูน ไก่เพิ่นใหญ่หมดแล้วเด้ รอดจากปากหมาหมดแล้วเด้ แต่ว่าก็บ่รอดแต่ว่า ตอนก็ บางทีมันก็เรียนบ่ทันเนาะ <laughs> เฟี้ยงนี่ ไอ้มุมมัน ดำหน้าเลยครับนี่ มุมบ่มันบ่ดำหน้าไหม พุ่นละฮอดเกี่ยวเขาแล้วพุ่นละครับพี่น้องนี่เฟี้ยงตัวนี้สิพ่อบ่เอา ก็คิดว่าสิพ่ออยู่ดอกแล้วก็ ต่อไปก็หาหญ้าเสริมไปเรื่อยๆเนาะครับ อืม เอากินกินกินใหญ่ๆไว้ ให้มันใหญ่จักหน่อยก่อนนะครับให้มันซ้ำกำปั้นจัง ไปปล่อยออกมามันแล่นเล่น นะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยบ่ทันได้ดอกเดี๋ยว หมาคาบกินหมด อืม ไก่เพิ่นปล่อยหมดแล้วบ่ฮะ เดี๋ยวมันอ๋อปล่อยหมดแล้ว นี่นี่ที่เป็นน้ำยาแบบนี้ครับผมนี่ แบบนี้แหละ ไบโอบ่มันหยังผมก็บ่รู้จักคือกันเด้อ <laughs> อืม เฮ้ย ฝนตกแน่ใครนะพี่น้องมื้อนี้ มื้อใดก็ตั้งเข้ามา ทั้งห้องทั้งลมมา รอให้ดีใจพี่น้อง แล้วก็หายจ้อยลางเที่ยตกมาก็นับเม็ดได้ครับผม ดินฮอตบ่ลายย้อน <laughs> นะครับ เอ้ยให้เขามาตกหนักๆจากมือสองมือนะ นะครับจะได้ไถนาละ ตอนนี้ไถบ่ได้ครับพี่น้องแห้ง ไถว่าเขาแน่นอนครับ ขนาดรถไถไงเพิ่นยังจมนะ รถไถคู่บตาเพิ่นน่ะ เอ้ย เนี่ยจังซี้ มันแห้งครับผมนี่แห้งแห้ง ไถว่าเขาดอกนะครับ คันฝนตกมาใส่ยัก มือหนึ่งหนักๆนี่มัน นี่ลงไปกับสิไข่แน่นะครับ มาหุ้งอ่ะ นะครับพี่น้องมาหุ้งก็โอ้ย เป็นไงรอดแรงมาเนาะ ฝนมามาเป็นนี่มั้งเนาะ นี่ต้นตะไคร้นี่ เฮ้ยรอดแรงมาเนาะสู ไก่เป็นอ้วนคือตัวงามแต่ว่า ตัวเทึกด้วยนี่งอน ไก่ตี เบื่อว่าอยากไก่กินครับพี่น้องผู้ใดอยากกินก็มาเด้อครับ ไก่นี่ว่าขนมใหญ่ขึ้นมา เตรียมรูปแบบนี้เบื่อไก่กินพุ่นน่ะ เนาะ กินบ่ทันก็แล้วกันล่ะ ก็ได้ได้ ก็อยากกินต้มเป็ดต้มไก่บ่แม่นบ่มีเป็ดนะฮะก็อยากกินต้มไก่ลาบไก่ก็ มาเอาได้นะครับนะฮะ บ่แพงบ่แพงนะครับ อ่า เอฟ ซี อยู่ไกลอยู่ไกลก็มาเอาได้นะฮะ อืม รับรองกินบ่หมดแน่นอนนะฮะ ไก่บ้านไก่บ้านไก่บ้าน ไก่บ้าน นั่งชมวิวจักหน่อยกันเข้าไปกิน เขา ในบ้านนะครับ เอากินข้าวแล้วต้องออกมาใหม่นะครับ ออกมา เฝ้างัวอยู่นี่แหละนะครับ พอผมอัน ผมมาเฮ็ดงานก็ มาเฝ้างัวนะครับ ชมบรรยากาศเอ่อ แต่ตอนแรกนี่บรรยากาศตอนแรก ก็สิดีไปอีกคนละแบบเลยพี่น้อง ตอนเช้านี่ก็แบบนึงตอนแลงก็แบบนึงนะครับ โอ้ยเมืองป่าอ้อยสวรรค์ป่าอ้อยเขาเจ้ากำลังปรุงมาสีเขียวพี่น้องเห็นบ่ โอ้ยงามเลยนะ อ้อยก็แห่งเป็นราคาครับผม ก็ได้มีอ้อยมี มันนี่บายบ่ต้องห่วงเลยปีนี้ <laughs> แพงกว่าเขาอยู่ดอกว่า เนาะ อืม เอาเอาเอา คลิปนี้ก็มีหยังหลายดอกครับพี่น้อง อืมก็สิได้เข้าบ้านแล้วล่ะบ้านนี้ นะครับ สวยพอประมาณนึงแล้วล่ะ <laughs> นะฮะ ตักน้ำตัก ให้งัวแล้วก็สิได้เข้า ในบ้านเมียซองหากินเขา ก่อน นะครับ เอา ปล่อยไฟกัน นี่เด้ จุดปล่อยไฟห้อง มีกล้อง เอาจอดปิดไว้เบิ่งยังบ่ขึ้น ปล่อยไฟก่อน ไฟนี่ไม่แปลงแล้วครับนี่หมอแปลงมัน แปลงเรียบร้อยนะครับบ่แห้งปานใด บ่แห้งก็แห้งอยู่ดอกว่า ผมก็เคยโดนคือกัน ลงหอดตีนกักไปแหละครับ เอา ปล่อยไฟไปแล้วอุ้ย บ่ทันได้ปิดอยู่ เดี๋ยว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  ปิดลวดกันครับพี่น้อง ปล่อยไฟยังดีบ่ปิดลวด งานเข้าเลยแหละ ผมก็ย่านเลยผมเคยเคยโดนไหม เคยโดนโอ้ว่ามันเสียน ดังแจ๊บแจ๊บซิวแม่นเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย เอาจนแขนลอยหมดแล้ว <laughs> โดนไปสองรอบโอ้ยบ่กล้าจับเลยครับ อืม เอาไปก็เลยละ เอ้ย เนี่ย เข้าบ้านตัวเฮาบ้านนี่ มีเสียงแจ๊บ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  แจ๊บแจ๊บแจ๊บ อ่ะแดดฮ้อนแล้ว ง่วงมันเริ่มอวยมาแล้วครับผม หูจักเลยประมาณ สี่โมงห้าโมงนี่อวยมาแล้วมากินน้ำ กินน้ำเศร้างมนะครับ อืมมันเป็นหยังดอกแล้วออกมาเบิ่งใหม่ นะครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังไรดอกครับผม เดี๋ยวไว้ซ้ำนี้นะครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำคือเก่าแล้วครับผมเป็นกำลังแรงใจให้กันโดนๆนะครับอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อครับพี่น้อง กะ เขียนจดหมายหน่อยใต้คลิปน้ำเดี๋ยวผมก็กลับไป ยังก็พยายามเครื่องทุเทือแหละครับผมเอา คลิปนี้ไม่มีอย่างไรครับผม คลิปหน้าพอกันไหมครับผมสวัสดีครับ